อันนี้เครื่องซักผ้านะครับขนาดใหญ่ น้ำเข้าซักน้ำไม่เข้าเครื่องซักผ้าครับ เปิดก๊อกแล้วแต่น้ำไม่เข้า ถอดดูสายเข้าครับ ตัวนี้ตันครับไม่มีรูเลย เป็นตะแกรงกรองน้ำครับ อันนี้ล้างแล้วนะครับ ล้างแล้ว ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ส่องดูกับแสงทะลุปุโป่ง มีรูครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่ดูครับ ลอง ใส่เข้าไปดู แล้วเราจะเปิดน้ำดูกันว่า มันจะเข้าไหม เสร็จแล้วครับ แค่นี้ครับงานง่ายๆงานบ้านง่ายๆง่ายครับ งานช่างง่ายๆพ่อบ้านแม่บ้านก็ทำกันได้นะครับ แค่นี้ครับ นี่ซักผ้าสองเครื่องครับ ทำไปแล้วเครื่องนึงนี่ครับเสร็จ นี่เครื่องที่สองครับนี่มือหมุนออกได้ครับ ตะแกรงมันตันนะครับแค่ถอดมาล้างครับ ถ้าใครมีแล้ว
ปิดน้ำก่อนครับ
ถ้าใครมีแล้วทำเองได้เลยครับดูแล้วทำเองเลยดูตามคลิปเลยครับทำเองได้ที่สำคัญตอนใส่ระวังให้ดีอย่าให้ปีนเกลียวนะครับเพราะสายมันหาซื้อลำบาก นะครับดูดูครับนี่ ขี้ผงขี้ฝุ่นเต็มเลยครับ น้ำเข้าเครื่องน้อยครับเครื่องเบาเข้าเบา เดี๋ยวเราจะเอาตะแกรงไปล้างครับ ไป ล้างก็ไม่ต้องทำอะไรมากมายครับล้างแค่แค่แค่ให้สะอาดก็พอแล้ว นี่ครับช่างมหาเรามีเทคนิคครับการเคาะ เคาะข้ามผนังด้วยครับ นี่ครับ มีการเคาะด้วยครับมีการเป่าด้วยครับ เป่าว่าลมมันผ่านสะดวกไหมครับ
โอเคเดี๋ยว
นี่ครับแค่นี้ครับ ง่ายๆสไตล์ช่างเล็กนะครับ แล้วเราก็จะมาใส่ เมื่อกี้ทำเครื่องนี้ไปแรงมากครับลูกค้าบอกดีใจมากพอใจมากให้ทำอีกเครื่องหนึ่ง นี่ครับใส่เข้าไปแล้ว นี่ครับ ใส่ตะแกรงเข้าไปแล้วแล้วก็หมุน ที่สำคัญครับหมุนอย่าให้ปีนเกลียวนะครับ ถ้าปีนเกลียวนี้จะไม่อยู่ทันทีน้ำจะรั่วทันทีนะครับ นี่ครับ เสร็จครับ เสร็จแล้วแล้วผมจะลองเปิดน้ำดู นี่ครับไม่รั่ว น้ำเข้าแรงด้วย ครับเสร็จแล้วครับแล้วลูกค้าก็จะมาซักผ้าครับ แค่นี้ครับ เครื่องซักผ้าตันน้ำเข้าง่ายๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ